ต่อกันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโคราชโคราชนะคะได้มีการทลายแก๊ง SCAMMER แอบอ้างเป็นผู้อำนวยการปปงเก๊ค่ะหลอกนักศึกษาปริญญาเอกนะคะสูญเงินไปกว่า สองจุดห้า แสนบาทเผยว่าเครือข่ายซับซ้อนนะคะตรวจยึดเงินสดกว่า สองจุดแปด ล้านบาทค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเมื่อวานนี้นะคะทางทีมข่าวได้รายงานค่ะว่าที่ห้องประชุมชั้น สาม สถานีตำรวจภูธรโพกลางจังหวัดนครราชสีมาพลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามพลตำรวจตรีไพโรจน์ขุนหมื่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา พันตำรวจเอกราชศักดิ์ยานอุบลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาพันตำรวจเอกวินวัฒน์ศรีแย้มผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพกลางพร้อมกับชุดสอบสวนนะคะได้ร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกุมแก๊งมิจฉาชีพ SCAMMER นะคะหลังร่วมกันหลอกนายบุญพิภพนะคะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดเชียงรายเป็นนักศึกษาป.เอกมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาทำให้สูญเงินไปกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะจับกุมผู้ต้องหาจำนวน ห้า รายก็คือนายสรันหรือผอ.ก๊อฟนะคะวัย สี่สิบเอ็ด ปีชาวกรุงเทพมหานครขณะสวมชุดคล้ายเจ้าหน้าที่ปปงสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนายพมรเทพวัย ยี่สิบสี่ ปีชาวพิษณุโลกค่ะสวมเสื้อคลุมทหารบก นายสุภโชคอายุ สามสิบห้า ปีชาวกรุงเทพมหานคร นางสาวพิชยาดาอายุ สี่สิบเก้า ปีชาวลพบุรีค่ะแล้วก็นางสาวนรินทร์วัย สามสิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดชัยภูมิทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จพร้อมตรวจยึดเงินสดกว่า สองล้านแปดแสนบาทนะคะและก็มีเอกสารธุรกรรมทางการเงินอีกจำนวนหนึ่งค่ะ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะทางกลุ่มผู้ต้องหามีการโทรศัพท์ไปหาผู้เสียหายอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือแจ้งว่าบัญชีของผู้เสียหายมีส่วนพัวพันยาเสพติดก่อนจะหลอกให้ผู้เสียหายวิดีโอคอลผ่านไลน์นะคะกับผู้ต้องหาที่แต่งกายคล้ายกับทาง เจ้าหน้าที่รัฐค่ะจากนั้นได้โอนสายไปยังบุคคลที่อ้างตัวเป็นผอ.ก๊อฟผู้อำนวยการปปงค่ะซึ่งแสดงเอกสารปลอมผู้จาน่าเชื่อถือและก็ข่มขู่ให้ผู้เสียหายโอนเงินกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะก่อนที่ผู้เสียหายจะรู้ตัวว่าถูกหลอกเข้าและก็เข้าแจ้งความค่ะ โดยกระบวนการนี้นะคะก็มีการแบ่งหน้าที่กันเป็นระบบจากสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่าแก๊งนี้นั้นเป็นเครือข่ายอาชญากรรมที่มีโครงสร้างชัดเจนมีหัวหน้าใหญ่ ควบคุมคำสั่งแล้วก็เบิกถอนเงินฝ่ายบัญชีปรับวงเงินและจัดการบัญชีม้าฝ่ายเลขานุการรายงานยอดเงินประจำวันคนเลี้ยงม้าจัดหาบัญชีม้า กาดคุ้มกันบัญชีม้าเวลาตระเวนกดเงินนะคะ แล้วก็ม้าศึกค่ะ ซึ่งทำหน้าที่กดเงินตามจุดต่างๆ ผู้ต้องหาก็จะพากันไปกดเงินตามห้างสรรพสินค้าทั่วกรุงเทพและก็จังหวัดใกล้เคียง เปลี่ยนที่พักกันบ่อยครั้งเพื่อที่จะเลี่ยงการจับกุม นายบูญพิภพนะคะวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นชาวจังหวัดเชียงรายผู้เสียหายเล่าว่า อยู่ๆค่ะก็มีเบอร์โทรศัพท์ของ เอ ไอ เอส โทรมาบอกว่าตนเองนั้นเปิดเบอร์โทรศัพท์ ในนามชื่อตนในห้างโลตัส พื้นที่อำเภอ แกลงจังหวัดระยอง ได้ให้เบอร์โทรศัพท์ตนโทรหาทางเจ้าหน้าที่ที่สถานีตำรวจภูธรแกลง จนตกใจนะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้ทำธุรกรรมนั้นๆ จึงต้องการจะขอหลักฐานในการยืนยันความบริสุทธิ์จากสถานีตำรวจภูธรแกลงจังหวัดระยอง จึงได้โทรศัพท์ไปตามเบอร์ที่ให้มา จากนั้นเมื่อโทรไปปลายสายให้แอดไลน์มานะคะ โดยก็บอกว่าในช่วงโรคโควิดระบาดสามารถที่จะแจ้งความออนไลน์ได้นะคะ โดยการวิดีโอคอล ตนเองก็มีการแอดไลน์เข้าไปพร้อมกับวิดีโอคอลพูดคุยกัน โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในสายก็แจ้งว่าตนเองได้เปิดบัญชีม้าอีกประมาณ สองถึงสาม บัญชี ในจังหวัดระยอง จากนั้นให้ตนยืนยันความบริสุทธิ์โดยโอนสายไปให้ทางตำรวจอีกคนนะคะ เพื่อยืนยันตัวตน โดยการนำบัตรประชาชนยืนยันตัวตน จากนั้นมีการแจ้งว่าจะมีการส่งเรื่องให้ปปงโดยอ้างว่าปปงนั้นเป็นผู้รับผิดชอบในคดีฟอกเงิน จากนั้นมีการให้ตนแอดไลน์ปปงอีกรอบหนึ่ง ตนก็แอดไลน์ไป พร้อมกับให้บล็อกไลน์เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแกลงนะคะ เนื่องจากอ้างว่าเป็นคดีความลับพิเศษ จากนั้นพูดคุยไลน์กันกับทางเจ้าหน้าที่ปปง นำเอกสารต่างๆ อ้างว่า ตนเองนั้นมีความผิดถ้าหากว่าต้องการยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้เป็นบัญชี ไม่ได้เป็นผู้เปิดบัญชีนะคะ ก็ให้ตนเองนั้นยืมเงินจากพ่อแม่ญาติพี่น้องมาใส่ในบัญชีของตน เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ ตนเองจึงได้ยืมเงินมาประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท จากนั้นค่ะถูกเกลี้ยกล่อมนะคะ หลอกให้โอนเงินไปอีกบัญชีอ้างว่าเพื่อตรวจสอบ เสร็จแล้วยังแจ้งอีกว่าบัญชีอื่นยอดเงินยังไม่พอ บอกให้ตนเองไปหายืมมาอีกนะคะ อย่างน้อยต้องได้ สี่แสน บาท ตนกำลังจะไปยืมเงินมาอีก หนึ่งแสน บาท แต่ว่าฉุกคิดได้ว่าทำไมต้องยืนยันตัวตนแบบนี้นะคะ จึงรีบเข้ามาแจ้งความ แต่สุดท้ายก็โดนหลอกไป สองแสนห้าหมื่น บาทในการโอนรอบแรกค่ะ
นะครับ เอ่อที่จริงผมก็ อ่าอยู่ดีๆก็มีเบอร์ของ เอ ไอ เอส โทรมาครับบอกว่า ผมอ่ะได้อ่า เปิด อ่าเบอร์โทรนะครับในนามของผมที่อ่ จังหวัดระยองนะครับสภ.แกลงเอ่อที่โลตัสแกลงจังหวัดระยองจากนั้นให้ผมโทรหา อ่าสภ.แกลงครับ โดยเขาให้เบอร์มาครับ พอทีนี้ผมก็ตกใจว่าเอ้ยทำไมผมได้ไปทำอะไรเงี้ยผมไม่ไม่ได้เป็นคนผิดก็คือจะไปขอ อ่า หลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์นะครับมาจากอ่าสภ.แกลงที่จังหวัดระยองเพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่อะไรเงี้ยนะครับ จากนั้นน่ะผมก็โทรไปแล้วก็ก็โทรไปในเบอร์ที่เขาให้มานะครับ พอโทรไปปุ๊บเนี่ย อ่าคนร้ายก็ อ่ารับโทรศัพท์แล้วก็ให้ add ไลน์มาครับ โดยที่เขาบอกว่าเป็นช่วงโควิดเนี่ยสามารถที่จะแจ้งความออนไลน์ได้แต่ว่าต้องวิดีโอคอลครับ หลังจากนั้นผมก็ add ไลน์เข้าไปแล้วก็วิดีโอคอลคุยกับ อ่า ตำรวจของสภ.แกลงนะครับเขาก็บอกว่าอ่าเขายืนยันที่จะช่วยผมเต็มที่แล้วเขาก็ตรวจสอบชื่อผมจากนั้นก็เจอว่าอ่าได้มาเปิดบัญชีม้าอีก นะครับ ในนามของผมเนี่ยที่อ่า จังหวัดระยองอีก สองสาม บัญชีนะครับ โดยที่ จะให้ผมเนี่ยทำการยืนยันความบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ตัดไปหาตำรวจอีกคนหนึ่งเพื่อยืนยันตนผมก็เอาบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยครับยืนยันตนให้เขาไปนะครับ พอหลังจากที่ยืนยันตนเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็คุยกับผมว่าอ่าหลังจากนี้จะต้องส่งเรื่องให้อ่าปปงนะเพราะว่าปปงเป็นผู้รับผิดชอบในการคดีฟอกเงินนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ให้ผมเนี่ยทำการ add ไลน์ ของปปงอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ add ไลน์ของปปงแล้วก็โดนอ่าแล้วก็ให้บล็อกสภ.แกลงไปเพราะว่า อ่าเป็นความลับเป็นคดีความลับอ่าพิเศษนะครับ ก็คุยกับปปงเขาก็เกลี้ยกล่อมครับเขาก็เอา อ่าเอกสารหลักฐานต่างๆในชื่อของผมครับมามาให้ดูเสร็จแล้วก็บอกว่า ถ้า ต้องการยืนยันความบริสุทธิ์เนี่ย ที่ว่า ผู้กล่าวหาเนี่ยถูกกล่าวหาว่า เปิดบัญชีมาเพราะว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินอยู่ในบัญชีเลยหรือว่า อาจจะกระทำความผิดได้โดยการเอาบัญชีไปขาย เพราะว่าไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยครับให้ทำการยืนยืมญาติพี่น้องหรือว่ายืมใครก็ได้มา ใส่ในบัญชีตัวเอง พอผมก็ทีนี้ผมก็เลยไปยืมยืมพ่อแม่ยืมเพื่อนนะครับมาประมาณ สองแสนห้าหมื่น ครับ แล้วก็ จากนั้นเขาก็หลอกให้ผมโอนเงินไปเพื่อที่จะตรวจสอบ ว่า อ่ามีเงินจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็คือโดนหลอกพูดง่ายนะครับ
ทางด้านพลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามค่ะเปิดเผยว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนของพลตำรวจเอกกิต รัฐพันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการปราบปรามกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์และกลุ่มมิจฉาชีพออนไลน์พร้อมเตือนประชาชนหากได้รับสายหรือมีผู้ติดต่ออ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐให้ตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนตัดสินใจโอนเงินหรือโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง และศูนย์ พี ซี ที สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพร้อมทั้งฝากไปยังพี่น้องประชาชนหากสงสัยว่าโดนกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้หลอกให้เข้ามาติดต่อสอบถามอย่างเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรโพกลางได้ค่ะเนื่องจากว่าก็ยังมีจำนวนเงินกว่า สาม ล้านที่ยังไม่ทราบที่มาของเส้นเงินด้วยค่ะ